สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่11มกราคม2567นะคะและราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงร,รวมอยู่ที่50บาทสุราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe ให้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะเวลา 9.3นาทีทั้งที่1ราคาทองแท่ง96.5ขายออกอยู่ที่ 30, 3 3 6 5 0บาทรับซื้ออยู่ที่ 30, 3 3 5 5 0บาทส่วนทองรูปรพันธ์96.5นะคะขายออกอยู่ที่3 4 1 5 0บาทรับซื้ออยู่ที่3 2 9 4 2บาท68สตางค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่50บาทค่ะส่วนสปอร์ตโกนะคะมีการปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากได้รับแรงหนนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลา,าร์สหรัฐสปอร์ตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่2 0 7 2 5 8 4ส่วนทองคำโลกนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่2030.360เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่0.30%ค่ะและก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่35.031เาช้าน,นี้มีการปรับลดลงอยู่ที่0.14เอร์ซค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูป,ปรพัรร์กันต่อเลยนะคะจะมีทองครึ่งส,งส,งสงลึง1สลึง2สลึงและก็1บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเน็ดค่ะค่ากำเน็ดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองค่ะจุกแม่ทองใบอลอโลลาแล้วก็ออสลิกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทองราคาทองคำ .com ห้วเส้งแห่งและก็ออสลิลด,ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไ r i b e เพื่อเป็นกำลังใจและจะมีพาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ